ขณะนี้หลายจังหวัดในภาคใต้ต้องเผชิญกับปัญหาอุทกภัยนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอทับลานสกาไม่น้อยไปกว่ากันค่ะมีคลิปปล่อยออกมานะคะเป็นภาพของน้ำที่กำลังไหลบ่าลงมาจากภูเขานะคะที่สามารถที่จะเก็บภาพไว้ได้เมื่อวันที่
ครับ
4 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยพนักงานของร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะที่มีชื่อว่าร้านคีรีวงศ์ริเวอร์วิวนะคะเขาสามารถเก็บภาพได้บรรยากาศเป็น บริเวณที่อยู่ริมน้ำเลยค่ะเป็นภาพของธารน้ำนะคะจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ระดับน้ำป่าสูงมากและมวลน้ำก็ไหลหลากลงมาสู่คลองท่าดีไหลบ่าเข้าท่วมตัวเมืองนครศรีธรรมราชเป็นวงกว้างอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งมวลน้ำป่าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะมีระดับความสูงกว่า 5 เมตรระเบียงของร้านซึ่งผู้บันทึกภาพอาศัยอยู่สูงจากระดับธารน้ำเดิมกว่า 6 เมตรค่ะจากภาพนี้จะเห็นได้นะคะว่าระดับน้ำเกือบถึงระเบียงของร้านแล้วและขณะที่พื้นที่เทือกเขาของหลวงน้ำป่าก็ยังคงไหลหลากลงมาเป็นระยะเนื่องจากปริมาณน้ำฝนตกสะสมบนภูเขาโดยเฉพาะที่อำเภอสิชลลานสกาและก็พรหมคีรีค่ะ
กับทางเทศบาลนครศรีธรรมราชนะครับจุดนี้เป็นจุดที่รับมวลน้ำจากเทือกเขาหลวงที่ผ่านลำคลองสายหลักทั้ง5สายและเข้าไปที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชนี่แหละครับชุมชนที่ได้รับผลกระทบก็คือบ้านบ่อซับริมถนนศรีธรรมราชอันนี้บางจุด สูงมิดหลังคาบ้านนะครับสูงมากกว่า2เมตรตอนนี้เดือดร้อนกันมากเพราะว่าฝนก็ยังตกต่อเนื่องน้ำก็เพิ่มขึ้น ท่วมพื้นที่ชุมชนอย่างโรงเรียนภายในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชตอนนี้ก็ต้องปิดการเรียนการสอนวันที่ 6-7 ธันวาคมนี้ไปอีก2วันเพราะว่าน้ำท่วมโรงเรียนแล้วก็จะต้องอพยพประชาชนในพื้นที่จากภาพที่เห็นนะครับตอนนี้ถนนใช้ไม่ได้ต้องใช้เรือแทนครับจากนครศรีธรรมราชไปดูที่สุราษฎร์ธานีสุราษฎร์วันนี้ครับน้ำท่วมแล้วก็กระทบ17อำเภอเพราะว่าในช่วงบ่ายตอนนี้ฝนก็ยังตกหนักแล้วก็หนักมากในบางช่วงด้วยชาวบ้านเดือดร้อนประมาณกว่า 27,000 ครัวเรือนจากการตรวจสอบพบว่ามีผู้เสียชีวิตที่สุราษฎร์ธานีที่ยืนยันแล้ว3รายสูญหาย1รายจากการจมน้ำแล้วก็ประสบกับคลื่นลมแรงขณะเรือ ออกเรือนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเรือล่มจมน้ำไป
ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ทุ่งสงครับผู้โดยสารก็จะมีปัญหาเรื่องของการโดยสารโดยรถไฟรถไฟไม่สามารถไปมาหาสู่กันได้
ค่ะเพราะก็ต้องมาตกค้างกันอยู่ที่สถานีกันเป็นจำนวนมากนะคะขบวนรถไฟจากภาคใต้ตอนล่างไม่สามารถจะเดินรถผ่านอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงแล้วก็อำเภอชะอวดของจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เพราะว่าน้ำท่วมสันรางการเดินรถเป็นไปอย่างยากลำบากค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่การรถไฟได้เร่งประสานงานเพื่อจัดรถบัสเข้ามาขนย้ายผู้โดยสารไปส่งที่จุดหมายปลายทางแล้วค่ะ ทางฝ่ายของเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการการรถไฟได้แจ้งกับผู้โดยสารนะคะว่ารถไฟทุกขบวนขาล่องใต้เดินรถมาสุดทางได้แค่ที่สถานีรถไฟชุมทางทุ่งสงเท่านั้นส่วนรถไฟสายใต้ขาขึ้นกรุงเทพไม่สามารถผ่านพัทลุงมาได้ค่ะ
ครับ
สารวัตรงานเดินรถแขวงทุ่งสงบอกด้วยนะคะว่าการรถไฟได้จัดเตรียมรถบัสไว้3จุดคือที่สถานีชุมทางทุ่งสงสถานีบ้านช่องขาวแล้วก็ที่สถานีชะอวดเพื่อที่จะระบายผู้โดยสารได้เร็วที่สุดค่ะ